สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอ ไกลบ้าน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ คืนที่ สิบเก้า วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน รู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนเป็นอื่น ผิดจากที่คุ้นเคยกลิ่นอายกันมาก ออกจะแห้งๆ ไม่ชืด แต่ร้อนพอใช้ พัดลมเบาๆเป่านอนสบาย ทะเลแดงคงหนาวเช่นคราวก่อน วันนี้กลางวันเวลาเที่ยง ในแคบินไม่ต้องใช้พัดลมแล้ว จะกินไข่และเยลลี่ในตอนเช้าไม่สำเร็จ เพราะกาในบัญชีมหาดเล็กเขาอ่านไม่ออก เอาไปส่งให้ฝรั่งเฉยๆ ไม่พูดว่ากระไร มันก็ไม่นึกว่าเราจะกิน เพราะสายแล้ว มหาดเล็กไม่เห็นใครเอาอะไรมาก็ไม่เป็นไร เพราะพ้นหน้าที่แล้ว ตกลงต้องไปรับสั่งให้หาสจวตมาสั่งเอง เกิดหนักใจขึ้นว่าถ้าไปทางบกเรามัวนอน ตื่นขึ้นจะไม่มีอะไรกิน ถ้าถูกคนใช้ไม่รู้ภาษาจะลำบาก เพราะหน้าที่นี้พระยาสุรสีเคยทำ มาตกในมือมหาดเล็กอาจมีเวลาอดได้ จึงได้มอบให้เย็นตราช่วยเอื้อในการกินอีกทางหนึ่ง คิดถึงพระยาสุรสีมาก นอนอ่านหนังสือบนเตียงนอนแต่บ่ายจนค่ำมาสองวันแล้ว เวลาชิงพลบเป็นหลับได้อย่างลิงทุกวัน ตื่นขึ้นอ่านหนังสือแจ่มใสไปใหม่ จนกินข้าวเลิกแล้ว พูดกันไปจนนอนเหมือนกันทุกวัน นึกจะเขียนหนังสือถึงใคร ก็ไม่มีเรื่องอะไร บ่นอู้อู้อี้อี้ เขาจะขี้เกียจอ่าน นิ่งเสียที คืนที่ยี่สิบ วันจันทร์ที่สิบห้าเมษายน วันนี้เป็นวันเถลิงศกขึ้นจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ปีมะแมนพศก อยู่กลางทะเลคลาดเอเดนจะทำอย่างไร ตั้งแต่เป็นสงกรานต์มายังไม่เคยทำการเตี้ยเท่านี้ ได้เชิญพระพุทธรูปบรรดาที่มากับพระบรมอัฐิสงน้ำ แต่น้ำอบไทยก็ไม่มี จึงโปรยด้วยน้ำอบฝรั่ง ไม่แต่พระ พ่อก็ไม่มีน้ำอบสงเหมือนกัน แล้วมีการเลี้ยงกลางวัน จับฉลากนั่งที่ พ่อถูกไปอยู่หัวโต๊ะไทยล้วน แต่เซกั้นโดยมาก กับข้าวไทยที่เลี้ยงวันนี้คือ พริกเกลือถั่วหนึ่งกุ้งไม้ทอดหนึ่งไข่เค็มหนึ่งเนื้อทอดหนึ่งของหวานสับปะรดกวนและมะปรางแก้ว ทอดกุ้งไม้กลิ่นส่งขึ้นไปถึงกัปตันต้องลงมาดูชายอุรุพงศ์เป็นผู้ทอด เลยยัดปากตากัปตันเคี้ยวเรื่อย มะปรางแก้วเก่งเต็มทีฝรั่งพากันพิศวงงงงวยมาก ในการเปลี่ยนที่ไม่มีอัดจะเล่น ต้องเอาเงินมาร์กเยอรมันเล่นกันเพราะปรึกษากันว่าจะเอาเงินรูเปียสำหรับเอเดนก็พากันเห็นว่าจะมีเวลาใช้น้อยหรือไม่ได้ใช้เลยถ้าเป็นมาร์กจะใช้ในเรือได้ตลอดทางสำหรับซื้อน้ำซื้อบุหรี่สูบ ฝรั่งกับคนไทยที่ไม่เคยเล่นสนุกกันเสียจริงๆส่วนของพ่อที่ได้มีสองมาร์กอันหนึ่งนอกนั้นมาร์กเดียวหมด ได้คิดจะให้เขาทำเข็มกลัดคอเอารูปเรือซักเซนแล้วเอาเหรียญทับกลางที่ลำเรือเขียนว่าเถลิงศกข้างหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ข้างหนึ่งจะส่งเข้าไปเป็นของฝากทำด้วยเงินทั้งนั้น ได้รดน้ำเจ้าพระยาสุรวงศ์คนเดียวเสื้อกางเกงเจ๊กสำรับหนึ่งปายามาสักหลาดสำรับหนึ่งน้ำอบฝรั่งหนึ่งขวดกับให้นาฬิกาเรือนหนึ่งเพราะนาฬิกาที่ให้เมื่อมายุโรปของแกหายเมื่อก่อนจะมานี้เขียนว่า เครื่องหมายคำพูดเปิดให้เจ้าพระยาสุรวงศ์ที่ได้เป็นเพื่อนติดตัวมาครบสิบปี เครื่องหมายคำพูดปิด วันนี้พ่อได้สงมุรธาภิเษกคือสระหัวและอาบน้ำจืดใจคออยู่ข้างจะโรเรรู้สึกขาดเต็มทีกลางคืนเย็นจวนรุ่งหนาวแต่กลางวันยังร้อนกลิ่นอายเปลี่ยนเป็นอื่นมากขึ้นกินอยู่อย่างฝรั่งมาจนวันนี้รู้สึกกลิ่นลมหายใจมันออกจะรังๆ กลิ่นฝรั่งมันเป็นด้วยอาหารนี่เองมันห่างกันกับเรามากประกอบไปด้วยนมเนยมันจึงมีกลิ่นเป็นเนย ไม่หายอยากทาน้ำอบเลยอาบน้ำแล้วรู้สึกเศร้าใจทุกวันไม่แล้วเสียจริงๆเมื่อบวชก็ดูไม่เดือดร้อนเช่นนี้เห็นจะเป็นด้วยบำเรอตัวมากเข้าจึงให้เสียคนไปดังนี้ ค่ำวันนี้กัปตันให้แต่งห้องด้วยธงและดอกไม้ ออกจะใคร่หรูอยู่บ้างกับข้าวก็เลือกคัดมีเมนูทำเฉพาะกรมประจักษ์ทำรูปแมวดำให้ได้ส่งมาด้วยในซองนี้ เพลงแตรข้างหลังมีนางครวญปริพัฒน์เขียนให้แต่มันทำไม่ได้ดีเพราะวิธีเพลงไทยกับฝรั่งมันห่างกันมาก ถ้าฟังไกลๆพอได้เขาชัดถ้าฟังใกล้มีฝรั่งเข้าไปเลือนอยู่ในนั้นมาก ตกลงต้องให้ตาต่อร้อง คิดถึงบ้านเต็มทีใจกระสับกระส่าย คืนวันนี้อยู่ข้างร้อน รู้สึกไม่สบาย แต่ไม่ใช่เจ็บ กัปตันเอายาไอชื่อเอมเซอร์ เป็นยาไอธรรมดาสีขาวๆ มาเล่นกล ยานี้มันเป็นเกลืออย่างหนึ่ง เอาเถ้าบุหรี่เทลงในก้นจาน แล้วเอายาไอซ้อนๆกันสองตั้ง ตั้งละห้าอัน แล้วเอาแอลกอฮอล์เทลง จุดไฟไหม้ ยาไอแวบแวบ ประเดี๋ยวยาไอนั้นพุ่งขึ้นมาทีละน้อย ทีละน้อย เหมือนงูเลื้อยยาวเป็นนักเป็นหนา ดูก็ขันดี ยานี้กินแก้ไอดี พ่อเขียนหนังสือเห็นจะผิดเต็มที เพราะใจไม่อยู่กับตัว มีอะไรเขียนในนี้หมดต่างพูดกัน ส่วนในสมุดที่เตรียมมาจะเขียนนั้นได้เขียนน้อยเต็มที บางวันไม่ถึงครึ่งหน้า วันละหน้านั้นเป็นพื้น คงจะไม่ได้แก่นสารอะไรนัก คำเตือนของเจ้าพระยาสุรศักดิ์ แกก็จริงอยู่บ้าง ถ้าถึงเจ็บไข้ล้มหมอนนอนเสื่อ น่าจะถึงร้องไห้ ถ้าไม่มีลูกและเจ้านายมาด้วย พอคุยกันได้ เห็นจะเหลือทนทีเดียว ต้องคอยไล่เวลานอน แต่หวังว่าขึ้นบกจะเบา วันนี้ในแคบินร้อนต้องขึ้นไปนั่งข้างบน แต่งนิราศกรมประจักษ์ เล่นประสาไม่มีอะไรจะทำ ได้คัดเติมมาให้ เมื่อวันจันทร์สกันคราสดาดฟ้าท้าย เขานัดหมายเต้นรำดูขำขัน First Class ขาดผู้หญิงจริงทั้งนั้น จึงหฤหันสาสบายแต่ท้ายเรือ ฉันจะไปก็ให้คิดจิตประวัติ กลัวจะตัดกิเลสยากลำบากเหลือ ต้องละเลยเฉยไว้ไม่เอื้อเฟื้อ สู้ทนเหือทนใครในที่นอน ครั้นวันศุกร์วันเสาร์เขามาเล่น แข่งขันเช่นมีตำรามาแต่ก่อน ดาดฟ้านี้จะมิเอื้อเหลืออาวรณ์ จึงผันผ่อนแข็งใจขึ้นไปดู เห็นยายแหม่มยายหม่ำกลุ้มกล้ำกลาด เหลือประหลาดรูปกายคล้ายยายหนู นึกความหลังยังไม่ลืมปลื้มเชยชู ที่ยืนอยู่จนเขาเล่นเห็นวิธี อย่างหนึ่งนั้นเชือกขวางกลางดาดฟ้า ห้อยแอปเปิลเรียงมาห้าหรือสี่ แล้วประมวลแต่ล้วนพวกดรุณี ยืนกัดกินตามที่คนละใบ ห้ามมิให้ผู้ใดเอามือจับ ใช้ปากงับแสนยากถลากถลาย ใครกินหมดก่อนจริงจึงวิ่งไป ลอดเชือกใช้เป็นสาหร่ายฝ่ายหัวเรือ นางเด็กเสื้อสีฟ้าน่าสงสาร แสนรำคาญแพ้เขาเศร้าโศกเหลือ ร้องไห้เบ้เยยุ่งซุ่งเสียงเครือ นางคนเสื้อสีจันทร์นั้นชนะ ทั้งหญิงชายร่ายเดินเที่ยวเมินเล่น เด็กเด็กเต้นโลดเละเที่ยวเกะกะ หัวหน้าจัดการเล่นนั้นเป็นพระ ดูเอะอะวุ่นมากยากกระไร พระราชทานจี้ลงยาดูน่ารัก ลายจำหลักพื้นทองงามผ่องใส ใครเล่นดีกว่าทั้งหมดที่จดไว้ ก็ให้ได้ของเปรเซนเป็นรางวัล ยังมีอย่างอื่นมาก ยากจะเล่า เพราะพวกเขานั้นชำนาญการแข่งขัน เป็นที่รื่นเริงร่าพูดจากัน แต่ตัวฉันซึมเศร้าเหงาง่วงใจ คนอื่นเล่นนั้นไม่เห็นมันสนุก จะสู้กรุกเรือนพี่ที่ไหนได้ มีทั้งลาวและฝรั่งอีกทั้งไทย จะนึกไหนได้หมดไม่อดออม มามัวดูอยู่เช่นนี้ที่ไหนรอด เห็นจะจอดเจ็บใจจนไผ่ผอม ฝรั่งขาวพี่เกลียดขี้เกียจตอม ไม่งามพร้อมเหมือนฝรั่งบางเสาธง พี่หลบหน้าลงมาที่ห้องหับ เขาบอกรับสั่งให้หาหน้าพิศวง ขึ้นไปเฝ้าฟังความตามจำนง รับสั่งทรงชี้ให้ดูยายเจ๊ก แกมาเดินยุ่มย่ามตามดาดฟ้า อุ้มลูกฝาแฝดประคองมาสองเด็ก นางคนพี่ที่แก่นั้นกลับเล็ก โปรดให้เม็กเล่นตามความสบาย พี่ยินดีรีบเข้าไปจ้องจด ฟังกำหนดวาจาน่าใจหาย ไม่รู้คำลำบากยากจะตาย แสนเสียดายล้อไม่ไหวใจรันจวน ให้คิดถึงเมืองลังกาน้ำตาหยด แสนรันทดหม่นไหมหรือไทยหวน อยากจะพูดบาลีตีสำนวน มีแต่ล้วนมิลักขูอดสูใจ กลับคืนห้องท่องอภิธานซ้ำ จะจำศัพท์ใหม่ๆไว้ให้ได้ เมื่อขากลับจะได้พล่ำน้ำฤทัย ให้ลือในเขตแคว้นแดนลังกา เถลิงศกหกสิบเก้าเข้าปีนี้ เมษายนดลดิถีที่สิบห้า แสนอาวรณ์ร้อนใจไม่เคลื่อนคลา คิดถึงหน้าสงกรานต์ที่บ้านเรา มาเปลี่ยนปีที่ทะเลระเหระหน แสนขัดสนเศร้าทรวงให้ง่วงเหงา ถึงจะคิดป้องกันให้บรรเทา ก็ไม่เบาบางวิโยคที่โศกรึง สงน้ำพระอนิจจาหน้าอนาถ น้ำอบหยาดหนึ่งก็ไม่ได้มาถึง ต้องใช้น้ำหอมแทนแสนคะนึง เสร็จแล้วจึงเลี้ยงกลางวันกันอย่างไทย ขาดข้าวแช่มีแต่ของแห้งๆ พี่สู้แซงยิ้มแย้มทำแจ่มใส กองเงินมาร์กหลายอย่างต่างออกไป ตัวฉันได้สามมาร์กมากจริงๆ จะฝากไปให้ทั้งสามสามสงวน พอทั่วท่วนกันทั้งนั้นท่านผู้หญิง ปราณีเจ้าหม่อมแห้งเหมือนแกล้งทิ้ง จะกลอกกลิ้งไปอย่างไรไม่ได้การ แหวนก็ไม่ได้กับเขาเฝ้าอาภัพ ช่างยุบยับเต็มประดาน่าสงสาร เสียแรงทำกับเข้าให้ใช้การงาน จะคิดอ่านดูสักทีที่เอเดน แต่ที่แท้แกก็มีโทษอยู่นิด ทำให้ติดงอกกระจายไม่วายเข็น ได้ถุงเงินหนึ่งใบพอใจเย็น ดูก็เห็นจะยินดีมีน้ำใจ ผู้เสร็จการต่างพระองค์คงไม่ว่า ด้วยเลือกหาแปลกชัดสู้จัดให้ ทั้งเป็นผู้แจกจ่ายทุกรายไป เพราะเป็นใหญ่ปกปักรักษาวัง เวลาค่ำซ้ำมีดินเนอร์เล่า วันนี้เขารู้แท้กว่าแต่หลัง เสร็จการเลี้ยงเลยมาจ้ำแต่ลำพัง ในห้องนั่งคิดนิราศไม่ขาดคืน ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของเพลงรักรศสองร้อยสามสิบสองณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ฟังก็จะได้รับฟังสารคดีอันทรงคุณค่านี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ